นุกธนดลเมื่อวานนี้ทุกคนน้องกลับมาจากไปรับรางวัลเนาะกลับมาเสร็จเธอก็ไปออกกำลังกายค่ะ เธอกำลังฟิตหุ่นจ้าตอนนี้ไม่ใช่ฟิตแค่น้องนะทั้งวงค่ะ ฟิตกันทั้งวง เอ็นดูอ่ะคือแบบน้องก็มาเดินออกกำลังกายเดินลู่ คือแล้วใดๆคือเธอก็บอกพี่ เอฟ ซี อย่าซื้อเวย์ซื้ออะไรให้นะเธอไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยเธอเสียดายนางน่ารักใครที่เห็นน้องผอมหรืออะไรตอนนี้คือน้องลดน้ำหนักนะคะทุกคน น้องลดน้ำหนักค่ะ เขากำลังฟิตหุ่นจะเป็นหนุ่มร่างทอง อืมพ่อหนุ่มร่างทองของเราดูดูซิดูเขาจะทำได้นานไหม จำได้ไหมเมื่อก่อนน่ะ ไปไปบอกไปไปโอดิโอบอกกี่วันนะยี่สิบวันเหรอเออก็หยุดไปอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้เหมือนจะเอาจริงอีกแล้วนะพูดเป็นเล่นไปรอบนี้เหมือนจะเอาจริงนะเช้าเย็นเลยค่ะเอาใจช่วยน้องเนาะออกกำลังกายดีดีดี ดีแล้วเดี๋ยวก็หาว่ากกเมียกก อะไรอีกอะ่ะบุ๋มนี่ก็ชอบแซะเอ่อพวกแอคปั่นเนาะนิสัยไม่ดีอ่ะก็ขอนิดนึงเนาะมันก็ แซะเราตลอด
อย่าเพิ่งชอบความมุ่งมั่นตั้งใจพี่มันยังทำไม่ได้เลยพี่ เดี๋ยวมันทำได้ก่อน พี่ป๊อปกลับบ้านครับ พี่ป๊อปไปอยู่พี่ป๊อปจะอยู่บ้านอีกหลังนึง ไม่ล้างหน้าก่อนเหรอลูกกลัวฟิตเนสปิดก่อนครับเพราะว่าเขาปิดประมาณสามทุ่มผมกลัวเล่นได้ไม่นาน แค่เดินก็ชั่วโมงหนึ่ง อาจจะยกเวทต่อนิดๆ ทำ ไอ เอฟ ไหม ที่แรกก็จะทำครับ แต่เอามาเทียบดูแล้ว การงานเรามัน ตอนกลางคืน ไอ เอฟ ไม่ได้ เพราะว่า บางวันเล่นคอนเสิร์ตเหนื่อยก็ต้องกินครับ แต่ถ้า ไอ เอฟ หลังหกโมงเย็นไปจะห้ามแตะอะไรเลย กินได้แค่น้ำครับมาเลยไม่เหมาะกับ ไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของนักร้อง ไอ เอฟ ต้องเป็นคนที่ว่างอยู่บ้านอะไรเงี้ย เสียจ้าง เอ็ม เค โอ้ขอทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโก้จะทำให้สำเร็จด้วยเถิด โอ้ เหมือนเล่นน้ำตอนเนี้ยกางเกงเปียกหมดแล้ว เวย์โปรตีนผมยังไม่ได้กินนะครับ กินง่ายๆไปก่อน แค่ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดแป้งลดของหวาน แค่นั้นครับ เวย์โปรตีนเดี๋ยวค่อยไปกินตอนช่วงที่ ท้อง ไขมันตรงท้องลง และจะเล่น เอากล้ามในอนาคตนั่นแหละ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปให้ความหวัง ผมไม่อยากให้ความหวังทุกคนนะครับ วันนี้หล่อเข้มมากขอบคุณนะครับ ว่ายน้ำต่อโอ้ไม่มีแรงหรอกครับเสร็จแล้วอะ เสร็จแล้ว ยกเวทนิดหน่อยก็หมดแล้ว วันละห้าร้อยแคลอรี่ก็หมดก็โอเคแล้วครับ สาธุขอให้ทำได้ มันพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้พี่ มันอยู่ที่ ความรับผิดชอบนะ ผมจะทำหลายรอบแล้วแต่ผมทำไม่ได้ขาดความรับผิดชอบ แต่ด้วยหน้าที่การงานร้องเพลงมันเหนื่อยไง นอนไม่เป็นเวลาเราจะตื่นมาเล่นตอนเช้ามันจะยากมาก ผมขอเอาเอาพุงลงก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาพี่จัน เทรนเนอร์ ยังเหลือคอร์สกับพี่จันอีก เหงื่อออกเยอะมากอยู่ในเสื้อเนี่ย ถ้าถอดรับรอง